สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกสุดยอดรถ พี พี วี ที่ทุกคนตามหาเป็นรถยอดนิยมใครๆก็อยากใช้คนใช้แล้วก็อยากจะซื้อรุ่นใหม่ๆที่เป็นยี่ห้อเดิมขึ้นมาอีกก็ต้องยกให้เขาเลยนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Fortuner รุ่นย่อย สองจุดสี่ วี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลส่วนราคานะครับผมสบายมากๆนะผมขายเพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากๆแต่ตำหนิก็พอมีให้เห็นเดี๋ยวผมจะพาชมเลยว่าตำหนิมีตรงไหนบ้างนะครับส่วนตอนนี้เราไปดูรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับตามผมมาครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
มาครับมาดูสเปครถคันนี้นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ามาดูสภาพดีกว่า แต้มสีมาร์กสีอยู่ครบ ไม่มีคราบน้ำมันรั่วใดๆนะคันนี้นะไม่มีการซึมไม่มีคราบเขม่าด้วยแล้วก็ดูโครงสร้างนะครับนี่ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะขันไขนะปั๊มโตโยต้าคมๆดูนี่เลย น็อตแผงข้างไม่เคยแกะนะครับมีแมลงแถมหนึ่งตัวนะครับโอเคดูต่อรูกลมๆไล่ไปนะครับผมสติกเกอร์เลเบลอยู่ครบเม็ดอาร์คคมๆสวยๆชัดๆไล่ไปสวยหมดนี่ดูน็อตฝั่งนี้ก็ไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับแล้วก็นี่ต่อเลย แผงข้างไม่เคยถูกแกะขันไขไฟหน้าไม่เคยถูกไขนะครับซื้อโตโยต้าอย่าลืมดูเลเบลมอกแล้วก็แผ่นเพจนะครับคันนี้เป็นรถกุมภาปี สองพันสิบเจ็ด แท้ๆนะครับผมด้านหน้าคานหน้าดูนะครับรูกลมๆรูเหลี่ยมๆน็อตคานหน้าไม่เคยถูกแกะขันไขคราบดำๆเป็นยางรองฝากระโปรงนะครับผมไม่ใช่ตำหนิอะไรมาร์คอาครบรูเหลี่ยมๆคมๆชัดๆคันนี้โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟหน้าคันนี้นะครับผมจะเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะเป็น bi-beam แอล อี ดี แล้วก็มีไฟ daytime ให้มาด้วยด้านล่างมีไฟตัดหมอกการตกแต่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามตัดสีได้ดีมากมาดูล้อกันนะครับผมล้อคันนี้นะครับผมจะเป็นล้อแม็ก two-tone เดิมจากโรงงานขอบ สิบแปด นะครับผมซีรีส์ยางจะเป็น สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ หนึ่งแปด ยางจะเป็น Bridgestone Dueler นะยางเป็นยางกลางปีค่อนๆมาปลายๆและปี สองพันยี่สิบ ซื้อไปยังไม่ต้องเปลี่ยนใช้ต่อยาวๆเพราะ Dueler เนี่ยนะครับผมค่า tread wear ของเขานะสูงถึง สามร้อยหกสิบ มีความแข็งแรงทนทานมากๆถัดมากระจกมองข้างของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว นะครับผมพับไฟฟ้าด้วยนะคันนี้นะเอามาดูกันต่อ ด้ามจับประตูจะเป็นโครเมียมรวมถึงเป็น keyless ด้วยสามารถล็อกและปลดล็อกจากด้ามจับประตูได้บันไดเสริมข้างมีมาให้นะครับผมบันไดเสริมข้างต้องบอกนะใช้งานได้จริงนะช่วยขึ้นรถลงรถได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าน้ำหนักขนาดผมนะผมลองให้ดูหลายคันแล้วคันนี้ก็ลองด้วยก็ได้อ่ะเห็นปะ ไม่สะเทือนนะครับผมเยี่ยมจริงๆถัดมาดูสภาพแผงข้างด้านใน แผงข้างด้านในสวยงามสมบูรณ์ดีด้วยที่ว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเนาะเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆนะกระจกออโต้ทั้งสี่บานนี่นะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามี tweeter บริเวณประตูมาให้ด้วยเข้าดูสภาพภายในกันเลยดีกว่า พวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์มีลายไม้นะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้านหลังพวงมาลัยมี paddle shift ให้มาทางด้านขวาดูในหน้าปัดนะอัตราบริโภคน้ำมันต่างๆดูได้เลยนะครับดูเบาะ เบาะหนังของเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะมีร่องรอยแค่ตรงนี้นะครับผมขึ้นรถลงรถปกติเป็นทุกคันนะเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย ดูโครงสร้างดีกว่ามือเดียวป้ายแดงนะต้องดูโครงสร้างให้ครบ ดูกัน เม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับน็อตแผงข้างด้านหน้าผมบอกแล้วไม่แกะฝั่งนี้ก็ชัดเจนแอร์แบ็กอยู่ครบนะครับผมไม่เคยระเบิดนะ ถัดมาสภาพสีโดยรวมผมดูฝั่งขวานะ ไม่เจอตำหนิอะไรนะสภาพยังอยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์ดีนะครับผม โอเคถัดมามาดูกันเนี่ยแผงข้างประตูบานหลังนะครับผมสวยงามดีนะไม่มีตำหนินะครับผมดูเบาะข้างใน เบาะสภาพสวยงามดีนะครับการพับก็ง่ายดายนะครับผมผมเคยสอนไปแล้วนะอ่าดูโครงสร้างกัน นี่ เม็ดอาร์คสวยๆคมๆชัดๆนะคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ มาตามมาต่อทางด้านท้ายท้ายรถของ Fortuner บอกอย่างนี้นะครับดูดีอยู่แล้วแหละเป็นรถที่แบบ ดูแล้วไม่เชยดูแล้วไม่เก่านะครับผมเอาจริงปี ศูนย์ห้าศูนย์หก ยังขับให้เห็นอยู่เยอะแยะบนท้องถนนนะเป็นรถที่ทนทานแข็งแรงและคุ้มมากๆนะครับผมมาดูกันสปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่สามด้านใต้ตรงนี้มีกล้องมองหลังให้มาด้านใต้ตรงนี้นะครับผมดูที่นี่เห็นไหมยางอะไหล่อยู่ครบนะ ฝาท้ายคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมผมเปิดให้ดูนะ แล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับผม ว่าระบบไฟฟ้าสามารถเปิดปิดได้เนาะแล้วก็รวมถึงเราสามารถเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าจากข้างในได้ด้วยมีปุ่มนะโอเคถัดมานี่ปุ่มปิดก็ตรงนี้ก็มีนะครับผมนี่นะ โอเคคู่มือแนะนำเป็นภาษาไทยนะครับผมแปะอยู่ตรงนี้โอเคด้านหลังนะครับเบาะแถวสามเรียนอย่างนี้นะครับผมใช้งานได้จริงนะ Fortuner นะครับผมแล้วก็การพับเบาะเนี่ยง่ายมากแล้วก็วิธีพับก็คือพับขึ้นไปด้านข้างนะครับผม แค่นี้เองอ่าผมเอาถาดรองออกให้ดูก่อนสภาพแท้ๆของเขานะครับผมสวยงามมากๆสังเกตพวกตามพรมตามอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มันชัดเจนเลยว่ารถคันนี้ดูแลมาดีมากๆนะครับผมแอร์เป็นแอร์ราวแบบสามแถวด้วยนะแล้วก็นี่นะครับเห็นตรงนี้ไหมครับ มีการติดตั้งทั้งกล้องด้านหน้าและกล้องด้านหลังรถมา เพื่อเป็นหลักฐานในความปลอดภัยหลาย ๆ อย่างนะ เพราะว่าการมีกล้องเนี่ยบางทีอ่ะเคยดูในคลิปไหมที่แบบคนกระโดดใส่รถเราอะไรเงี้ยนะ มีกล้องไว้ก็ช่วยได้และที่สำคัญช่วยลดเบี้ยประกันด้วยนะครับ โอเค ตามมาต่อ เฮ้ยรถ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 ลืมให้ดูโครงสร้างได้ไงเนี่ยน็อตฝาท้ายนะครับผมไม่เคยถูกแกะขันไขทั้งขวาแล้วก็ซ้ายเลย โอเคชายล่างนะครับ นี่ นี่แหละครับ โครงสร้างเดิมๆมันต้องอย่างนี้นะครับผมคันนี้สวยจริงๆ ถัดมามาดูทางด้านนี้กันต่อ อ่ะอันนี้ผมบอกให้มีตำหนิ ผมเจอแล้วเห็นนี่ป่ะ มีลักยิ้มเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้เนาะแทบมองไม่เห็นผมคิดว่าน่าจะเป็นแฮนด์จักรยานอะไรเงี้ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ด้วยเพราะว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมมันเป็นเหล็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันน่าจะสีลอกหรืออะไร อันนี้ผมคิดว่าเป็นแฮนด์จักรยานมันมียางรองอยู่นะแล้วก็แทกเข้าไปนะครับผมโอเคถัดมา อ่าดูกันประตูบานนี้ เป็นไงบ้าง สวยงามไม่มีตำหนิใดๆเลยนะครับผมโอเคดูสภาพเบาะนะครับ สวยงามสมบูรณ์ดีไม่มีตำหนิใดๆเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับ นี่นะครับอ่าดู โครงสร้างสวยๆเดิมๆเม็ดอาร์คคมๆชัดๆนะคันนี้ โครงสร้างสวยจริงๆ ถัดมาต่อนะครับ ไม่มีตำหนิโอเค แผงข้างฝั่งนี้นะครับผมสวยงามมากๆนะเฮ้ยเจ้าของเดิมดูแลมาดีจริงๆ ผมบอกแล้วคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับผมสภาพสวยงาม คอนโซลสวยๆนะครับผมลูบไปลื่นๆเนาะเก๊ะมีเก๊ะบนเป็น cool box แช่น้ำเย็นได้นะครับผมเก๊ะล่างก็มีมาให้ไว้เก็บเอกสารอะไรได้หมดเลยนะ ถัดมาดูเบาะนะครับเบาะอยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์มากๆ โอเค ดูโครงสร้างเลยดีกว่า นี่นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ กลมๆ ชัดๆ ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆ และดูน็อตแผงข้างด้านหน้าที่ผมบอกว่าไม่เคยแกะ ผมหมายความตามนั้นไม่เคยแกะจริงๆ เดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่ห้องโดยสารภายในตัวรถแล้วไปดูกันว่าภายในรถของเขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามผมเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Fortuner คันนี้แล้วนะ อย่างที่เรารู้กัน Fortuner เป็นรถที่โอโถงกว้างขวาง แข็งแกร่ง พร้อมลุยทุกสถานการณ์นะครับผม สภาพสวยงามมากๆนะคันนี้นะ ผมลูบให้ดูเลยนะครับผม หน้าจอตรงกลางของเขานะครับผมเป็นจอแบบ touch screen ด้วยนะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับคันนี้นะครับผม อันนี้คือข้อดีของเขานะครับผม ผมชอบมากๆนะ เห็นปะแล้วก็คันนี้มี Navigator นี่นะครับ Memory Card อยู่ครบนะครับผม ถัดมาแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผม ด้านซ้ายอันนี้เป็นปุ่มปรับลมนะ แล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิดแอร์หลังนั่นเองนะ ไล่ฝ้าครบอยู่แล้วนะ ตรงนี้นะครับผม Traction Control ยู เอส บี รูเสียบ aux ดี ซี Outlet มีมาให้ครบที่วางแก้วของเขา Fortuner ออกแบบที่วางแก้วตรงกลางมาได้ดีนะ เพราะมันไม่มีอะไรมาบังเขาเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของ Fortuner นะ การตกแต่งเป็นลายไม้ที่สวยงามมากๆ เกียร์ออโต้มีโหมดให้เลือก Power Mode และก็ Eco Mode พนักเท้าแขนตรงกลางสีสวยๆ ไม่มีตำหนิใดๆนะครับผม ผมบอกแล้วคันนี้มือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดิมดูแลมาดีมาก เก๊เก็บของตรงกลางก็ใช้ได้เยอะใช้ได้ดีนะครับพวงมาลัยจับถนัดมือดีเนาะ ต้องบอกว่า Fortuner เป็นรถที่ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีนะครับผมยิ่งไปกันเยอะๆนะยิ่งแบบถ่วงให้ช่วงล่างลงมานะครับโคตรมันเลยนะพูดตรงๆนะครับผมคันนี้ความปลอดภัยแอร์แบ็กรอบคันนะครับ Fortuner ไม่ต้องกลัวนะแอร์แบ็กครบๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปนั่งเบาะแถวหลังว่าแถวหลังนั่งสบายขนาดไหนตามผมมานะครับมาครับผมขึ้นให้ดูนะวิธีขึ้นก็เอาข้างซ้ายขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาขวาเสียบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคผมขึ้นมานั่งแล้วถามว่านั่งโดยสารได้ไหมนั่งได้ headroom สำหรับผมนะไม่ได้เหลือเยอะอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่า legroom เหลือเยอะแล้วก็ที่สำคัญคือผมมาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะโทษนะครับตัวผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรนะก็ยังเหลืออยู่เลยถ้าเป็นคนที่ส่วนสูงน้อยกว่าผมน่าจะนั่งสบายนะครับผมด้านหลังนะครับผมมีสวิตช์ไฟนะครับผมรวมถึงนี่นะครับมีปุ่มปรับแอร์นะครับผมและแอร์มีระบบออโต้เปิดปิดได้ด้วยด้านหลังตรงนี้มีนี่ ดี ซี outlet อีกแล้วแต่ข้างล่างมีปลั๊กไฟให้มาเลยนะครับผมน่าจะใช้งานง่ายกว่านะใช้ปลั๊กนะครับผมโอเคเบาะด้านหลังก็อยู่ในสภาพสวยงามดีมี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีททั้งสองฝั่งนะครับผมและพนักเท้าแขนตรงกลางที่โตโยต้าออกแบบมาดีมากๆเพราะว่าดูนะครับ มันจะไม่บังการเท้าแขนของเรานะอันนี้ผมชอบนะผมชอบของเขามากๆนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเวลาที่ผมก้าวขึ้นบันไดขึ้นรถเนี่ยข้อเสียเดียวคืออะไรรู้ไหมครับ มันไม่มีที่โหนที่โหนมันจะอยู่แบบซ่อนอยู่ข้างบนนี้นะเขาควรจะทำอยู่ตรงนี้หรือทำแบบแคมรี่ที่เอามาไว้ด้านหลังเบาะก็จะทำให้เรา เขาเรียกนะดึงง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับดีกว่ามาดูกันว่าเจ้าคันนี้ feeling ในการขับเป็นอย่างไรและรถสมบูรณ์อยู่หรือไม่ตามผมมาครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะเกียร์ออโต้ขับง่ายไปเลยครับดู map นะใช้ได้จริงๆนะ นะ วิสารออโต้คาร์นะครับตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้มาไม่ถูกหรือว่าหารถอะไรอยู่โทรเข้ามาบอกเราได้เดี๋ยวเรามีทีมงานคอยดูแลนะครับผมลูกค้าไปทดลองขับกันเราจะเริ่มด้วยเนิน ไม่มีเสียงเลยนะคันนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆนะดูวงเลี้ยว ก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะครับเวลาที่รถขึ้นตัวแล้วยิ่งขับง่ายขึ้นไปใหญ่นะครับผมขึ้นอีกเนิน หน้าเป็นไง สมบูรณ์นะคันนี้สมบูรณ์ดีนะครับผม เนี่ยเห็นไหมข้างหน้ารถเรานี่มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะหาอะไรอยู่บอกมาขนาดรีโวไมล์ห้าร้อยยังเคยเอามารีวิวให้ดูแล้วเลยนะครับ เยี่ยมจริงๆอ่ะขึ้นอีกเนินนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลงไปบอกโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังด้านล่างนะครับผมตามผมเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเจ้า Fortuner คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสภาพสวยงามส่วนตำหนิที่เห็นเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าลูกค้าซีเรียสเดี๋ยวเราเก็บงานให้รับรองนะครับผมรับรถไปสบายใจได้เลย ส่วนลูกค้าที่อยากซื้อรถคันนี้ผมบอกเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยวิสารออโต้คาร์ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่าน คุณรออยู่บ้านรอผลออกเราเอารถไปส่งถึงหน้าบ้านเลย และใครจัดไฟแนนซ์เรามีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอนนะครับผมขับฟรี เก้าสิบ วันดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญา เอารถจากเราไปไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าวิสารออโต้คาร์ของเรารับประกันหลังการขายให้สูงสุดถึง สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนจากกันช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยอยากดูผมรีวิวรถอะไรนะครับแล้วก็รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม